สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีสูตรน้ำสมุนไพรที่ช่วยบรรเทาอาการกระดูกทับเส้น ปวดร้าวชาลงขา ดื่มสูตรนี้นะคะ ติดต่อกันทุกวัน 1 เดือน รับรองว่าอาการจะดีขึ้นแน่นอน สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีแค่กระชายน้ำผึ้งแล้วก็มะนาวเท่านั้น เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะสำหรับกระชายที่ใช้วันนี้ก็คือ 1 ขีดนะคะ ให้เรานำมาโขลกหรือว่าใครมีเครื่องปั่นก็สามารถใช้เครื่องปั่นได้ค่ะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะมากรองแล้วก็เอาเฉพาะน้ำของเขาค่ะ เราก็จะโขลกให้ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำกระชายที่เราโขลกไว้ใส่ลงในภาชนะได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำต้มสุกอุ่นๆนะคะ 1-2 แก้วกาแฟค่ะ ลงไปได้เลยนะ แล้วเราก็จะคนให้เขาเข้ากันสักนิดนึงค่ะ พอดูว่าเขาเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำเขามากรองค่ะ เราก็จะใช้เฉพาะน้ำของกระชายเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ ก็กดๆนิดนึง ให้น้ำของกระชายเขาออกมาให้มากที่สุดค่ะสำหรับวิธีการทานนะคะ เราก็จะดื่มก่อนอาหาร 30 นาที เช้า 1 แก้ว เย็น 1 แก้วนะคะ ให้เราบีบมะนาวลงไปครึ่งซีกนะคะ ก็ครึ่งลูกนั่นเองค่ะ แล้วก็เติมน้ำผึ้งลงไป 1 ช้อนชาค่ะ เพียงแค่นี้ค่ะ ใครที่มีอาการกระดูกทับเส้น ปวดร้าวลงขา ชาลงขานะคะ ให้ดื่มแบบนี้ติดต่อกันทุกวัน เช้า 1 แก้ว เย็น 1 แก้วก่อนอาหาร 30 นาที เป็นเวลา 1 เดือน ก็จะเริ่มเห็นผลนะคะ อาการที่เราปวดร้าวชาลงขากระดูกทับเส้น จะค่อยๆดีขึ้นแน่นอน ลองทำค่ะ